สวัสดีครับ ก็ กลับมาเจอกันอีกแล้ว วันนี้เดี๋ยวจะไปต่อภาษี รถเพราะว่า ทำทำทำธุระทำงานอะไรจนลืมแบบต่อภาษีไปเลย พอไปเช็คอีกทีหนึ่ง หมดเดือนพฤษภาอันนี้เดือนตุลาละเลยมาห้าเดือนเดี๋ยวเราไปดูกันครับว่า จะเสียค่าปรับหรือยังไงเพราะว่าปกติผมก็จะมีแจ้งผมจะใช้ระบบแจ้งเตือนในมือถือว่าใกล้จะใกล้จะได้จ่ายแล้วจะได้ไปทำก่อนประมาณสักอาทิตย์หนึ่งอะไรเงี้ยแต่รอบนี้ลืมจริงๆครับห้าเดือน เดี๋ยวเราไปกันเดี๋ยว เอาเล่นไปต่อโอเคครับเดี๋ยวเราไปกัน นี่ครับที่ ที่บอกไป ผมผมน่าจะจำเป็นเดือนพฤศจิกายนซึ่งเป็นเดือนหน้าแต่ที่มันเดือนพฤษภาคมเดือนนี้เดือนตุลาละ เลยมาพฤษภามิถุนากรกฎาสิงหากันยาตุลาก็ห้าเดือน โอเคครับเดี๋ยวเราไป ไปต่อกัน
มารับป้ายภาษี ครับก็
ปกติอ่ารถกี่ปีอ่าเขาเช็คนะลืมละเมื่อก่อน
อ๋อมอไซค์ห้าปีรถยนต์เจ็ดปีครับ
อ๋อ มอเตอร์ไซค์ห้าปีเนาะ อ๋อครับก็เนี่ยครับพอดีแวะมาก็ปกติ รถยนต์อ่ามอเตอร์ไซค์นี่ห้าปีแล้วก็รถยนต์เจ็ดปี ก็เดี๋ยว เรายื่น เล่มเขียวไปก่อน เขา
ทำรายการอะไรบ้างจ๊ะพี่
ต่อภาษีครับ
รถได้ตรวจไหม
เลอะยังไม่ตรวจครับก็มาตรวจด้วยครับ
ตรวจสภาพพรบ
ใช่ ใช่
ภาษีได้ไหมเดี๋ยวพี่จะไปต่อภาษีเองที่ขนส่งหรือฝากคนต่อ
อ๋อพร้อมกันเลยครับ
ทำครบเลยนะ
ใช่ปกติก็ครับอือฮึ
มีค่าปรับเดือนละหนึ่งบาทพี่
อ่าโอเคครับเนี่ยครับก็เราจะเสียค่าปรับเดือนละหนึ่งบาทถ้าเราเอ่อ ไม่ได้จ่าย จ่ายภาษีตรงตามที่ เอ่อพรบเขากำหนดไว้ ซึ่ง ก็ห้าเดือนก็ห้าบาท ก็เดี๋ยวรถที่เป็นเกินมาห้าปีนี้เราต้องตรวจสภาพ สภาพก่อนนะครับก็จะมี เป็นศูนย์ตลอที่เขาจะตรวจทั้ง ควันแล้วก็ระบบไฟทุกอย่าง ก็เราทำที่นี่จบเลยเดี๋ยว ยื่นเอกสารละเดี๋ยวเรารอเขาเอารถไปตรวจ แล้วเดี๋ยวค่อย นะครับเขาก็จะเอารถไป เช็คทั้งทุกอย่างเพื่อให้พร้อมกับที่ ต้อง ใช้บนถนนปกติถ้าเป็น ป้ายภาษีที่เราต่อทุกปีเนี่ย มันก็เวลาเราไป ทำธุระอะไรปุ๊บมันก็ เวลาเจ้าหน้าที่เขาเรียกตรวจมันก็จะ ไม่มีปัญหาครับเพราะว่าเราก็จะเสียทุกปีส่วนพรบเป็นตัวน่าจะเป็นคุ้มครองอุบัติเหตุ ก็เดี๋ยวให้เขากำลัง เช็ค ก็น่าจะไม่มีปัญหาครับเพราะว่าก็ปกติก็ใช้ประจำอยู่แล้ว เดี๋ยวเรารอให้เขาเช็คเสร็จก่อนแล้วกันครับ
แต่ เอ จี วี แท้หมดเลยมัน
โอเคครับ ตอนนี้เราตรวจเช็คเรียบร้อยแล้วเอ่อมีค่าใช้จ่าย ห้าร้อยห้า บาทครับ ที่โดนปรับ ห้า เดือนด้วย ก็เบ็ดเสร็จมีพรบแล้วก็ภาษีนี่ห้าร้อยแล้วก็ปรับอีกห้าบาทก็คือ ห้า เดือน โอเคครับ เดี๋ยวจ่ายตังค์ก่อน โอเคครับ เรียบร้อยแล้ว ก็จ่ายตังค์เรียบร้อยแล้ว ก็ อ้อไปเสร็จ อังคารเนาะ โอเคครับอ่าได้ใบเสร็จแล้ว เดี๋ยวเอกสารเดี๋ยวให้ทางทางตลอเขาเป็นคนจัดการให้ที่ขนส่ง แล้วก็เดี๋ยวเรามารับอีกทีวันวันอังคาร ก็เร็วครับที่นี่สะดวกดีครับ ไม่ต้องทำอะไรเราก็แค่เอารถมาตรวจสภาพแล้วก็ อ่าจ่ายตังอะไรปุ๊บมันก็ง่าย ก็พยายามทำให้มันอยู่ในระเบียบครับ อะไรที่ทำให้มันถูกกฎหมายแล้วก็ทำแล้วเราสบายใจ บางทีถ้าเราไม่ทำแล้วเรา ไปเลี่ยงภาษีไม่ยอมจ่ายไม่อะไรเงี้ยมันก็ มันก็เป็น เนี่ยครับปัญหามันมันเป็นปัญหาระดับชาติ บางคนก็มีรถแต่ไม่ยอมต่อภาษี ก็ ก็ เข้าใจครับ อาจจะอาจจะไม่พร้อมในเรื่องของ อ่าเงินหรืออะไรเงี้ย แต่ว่าถ้าเราทำให้มันถูกต้องมันก็สบายใจครับ คือถ้าคุณไม่พร้อมคุณก็ คุณก็อย่าใช้รถเลยอะไรเงี้ย เรา เรามีเรามีกำลังพอที่เราจะต้อง อ่าดูแลรักษารถแล้วก็จ่ายภาษีให้มันตรงกับทุกๆเดือน ทุกๆปีอะไรเงี้ยครับ มันก็จะได้ ให้มันเป็นไปตามกฎหมาย ทำอะไรมันจะได้ถูกต้องครับโอเคครับ ก็เดี๋ยว รออีกทีวันอังคาร เดี๋ยวเรามา เอา อ่าภาษีแล้วก็พรบกันเดี๋ยวครับเดี๋ยวเดี๋ยวนี้กลับละ โอเคครับ เดี๋ยวเราไป รับใบภาษีกันเอ่อใบทะเบียน ใบทะเบียนวงกลมเสร็จละ ก็สองวันทำการ เมื่อกี้ก็โทรไปเช็คแล้วเขาบอกว่าได้ละ ก็ เดี๋ยวเราไปไปรับกันไป ครับมารับ ครับ ครับก็เดี๋ยวเรามารับใบแล้วครับเสร็จแล้วเรียบร้อยเดี๋ยว ชิป อยู่นี่เร็วครับก็ประมาณสองวันทำการก็ได้ละทิ้งรถไว้วันที่มาทำวันศุกร์ ก็ไม่รวมเสาร์อาทิตย์เนาะราชการ ก็วันนี้วันอังคารก็สองวันครับก็ได้ละ สะดวกครับเดี๋ยวนี้ทำก็รวดเร็ว แล้วก็ไม่ยุ่งยาก ขอบคุณครับครับผมนะครับ เราก็จะได้ป้ายป้ายภาษีแล้วก็ป้ายวงกลมทำพรบทีเดียวพร้อมกันก็หมด สามสิบเอ็ดพฤษภา ก็ลองคิดเล่นๆนะครับว่า คันผมเนี่ยก็ปีละห้าร้อยแล้วในประเทศเนี่ยมีกี่คันแล้วก็ลองคำนวณไปดูว่าภาษีที่เราจ่ายเนี่ยทั้งหมดเนี่ยเงินที่มัน ที่เราต้องเสียเนี่ย มันประมาณเท่าไหร่แต่เราทำให้มันถูกต้องมันก็โอเคครับ โอเคก็เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเรา กลับกัน โอเคครับก็มา ถึงบ้านเรียบร้อยแล้วก็ ไปแป๊บเดียวครับใกล้ๆก็เรา คือ การเช็ครถเนี่ยมันจะต้องดูตัวที่เป็นระบบทั้งไฟเลี้ยวไฟท้ายไฟเบรก ความแสงสว่างในการมองเห็นเพื่อความปลอดภัยบนท้องถนนก็คือมันต้องตรวจสภาพถ้ารถที่ไม่พร้อมไม่มี ไฟเบรกไม่ติดไฟเลี้ยวไม่ติดไฟหน้าไม่มี มันก็เป็นอันตรายครับ เรารู้ว่าบางคนเขาก็อาจจะมีความจำเป็นในเรื่องของค่าใช้จ่ายที่ ที่บางทีก็มันจะต้องเสียทั้งเรื่องของค่าซ่อมค่าอะไร เราก็เห็นใจเนาะแต่ ในเมื่อคุณขี่แล้วคุณก็ต้องรับผิดชอบในเรื่องของความปลอดภัยของคนอื่น คุณไม่เปิดไฟเลี้ยวหรือไฟเลี้ยวเสียเวลาคุณจะเลี้ยวคันอื่นเข้ามามันก็ อันตรายไฟไม่มีขี่ตอนกลางคืน รถคันอื่นมองไม่เห็นก็อันตราย ไฟเบรกไม่มีเวลาคุณเบรกคันหลังขี่มา เขาก็ชนท้ายคุณ ดังนั้นมันเป็นความ รับผิดชอบส่วนตัวครับ ผมว่า ถ้าถ้าเราคิดจะใช้รถแล้วเราก็ต้อง รู้จัก ดูแลแล้วก็ รับผิดชอบในส่วนตรงนั้น ก็ เมื่อกี้ลองพูดคิดคร่าวๆเนาะรถของผม คันละห้าร้อย <coughs> แล้วในประเทศเนี่ยมีกี่คัน ลองคำนวณดูครับ แล้วเงินที่ได้เนี่ย มูลค่ามันเท่าไหร่ ก็ เป็นส่วนที่เอามา พัฒนาบ้านเรา ให้มันดีขึ้น ไหม ก็ลองคิดดูแล้วกันครับ อันนี้เฉพาะมอไซค์นะ ยังไม่รวมรถยนต์ โอเคครับ คลิปนี้ก็จบสั้นๆแค่นี้ครับ ก็ ไปต่อ อ่าภาษีพรบอะไรให้มันเรียบร้อย เวลาเกิดอะไรจะได้ มี ข้อมูลแล้วก็เวลาเจ้าหน้าที่ตรวจสอบก็จะได้ปลอดภัย โอเคครับ คลิปนี้ไปละ บ๊ายบายครับ บ๊ายบาย ก็เหมือนเดิมครับ ฝากกดติดตาม กด subscribe ไปละ โอเค บาย